Honda City 1.5V ปี 2018 สภาพนางฟ้า นางฟ้าแบบนี้ค่าตัวเพียง 489,000 เท่านั้นครับ กระจกไฟฟ้าพร้อมกับกระจกข้างพับไฟฟ้าครับ ปุ่ม Econ ประหยัดพลังงาน ประหยัดน้ำมันแน่นอนคันนี้ คอนโซลกลางเรียบหรูแบบมีระดับมาพร้อมกับปุ่ม Push Start สะดวกสบาย เลขไมล์คันนี้แค่ 55,635 กิโลเมตรครับ เกียร์อัตโนมัติมาพร้อมกับระบบส่งกำลังแบบ CVT เพิ่มความ smooth ในการขับขี่มากขึ้น เบาะคู่หน้าสภาพยังสวย สภาพเทียบป้ายแดงได้เลยฮะ เบาะห้องโดยสารด้านหลังใช้งานมาน้อยสภาพดีใหม่เอี่ยมอย่างกับของใหม่เลยครับ ห้องเก็บสัมภาระกว้างๆเพียงพอต่อการใช้งาน ท้ายเดิมๆ ตะเข็บเดิมๆยาแนวจากโรงงานพร้อมกับยางอะไหล่และอุปกรณ์ถอดแกะครบ
这一次我真的睡着了。
เครื่องเดิมๆจากโรงงานไม่มีรอยรั่วซึมของน้ำมัน ผ่านการตรวจเช็คมาเรียบร้อย ใช้งานปกติทุกอย่าง เป็นเครื่อง 1,500 ซีซี ฝากระโปรงเดิมๆ ตะเข็บข้างเดิมๆจากโรงงานไม่มีผ่านการเฉี่ยวชนใดๆทั้งสิ้น เรามีศูนย์บริการเป็นของตัวเอง ให้วารันตีคุ้มครองถึง 20,000 กิโลระยะเวลาถึง 6 เดือนกันเลยทีเดียว สบายใจได้ครับหลังการขาย